ในปี 1978 FMFCT เริ่มจัดรายการแข่งขันขึ้นเป็นปีแรก และต่อมาในปี 1980 จึงเริ่มเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยจนถึงปัจจุบันรวม 41 ปี โดยมีคุณธงชัย วงษ์สวรรค์ นายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย เป็นผู้จัดเพียงหนึ่งเดียวที่มีระยะเวลายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ของเมืองไทย และเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีการจัดรายการแข่งขันยาวนานที่สุดในประวัติการณ์ ปัจจุบันในปี 2021 ในยุคของโควิด -19 การแพร่ระบาดของโรคเป็นอุปสรรคสำคัญที่มีผลกระทบโดยตรงกับการจัดการแข่งขันมอเตอร์ครอส FMFCT มีนักแข่งในระดับมืออาชีพที่ขึ้นตรงกับการกีฬาแห่งประเทศไทย จึงต้องปฏิบัติตามคู่มือมาตรการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย จึงได้ปรับรุ่นการแข่งขันให้มีการเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยขึ้น 3 รุ่นด้วยกันคือ รุ่น MX 250C MX 250B และรุ่น MX 250A ซึ่งมีนักแข่งระดับมืออาชีพที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่ทางสมาคมและการกีฬาแห่งประเทศไทยให้การส่งเสริมและสนับสนุน โดยมีท่านผู้ชมที่ชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตติดตามรับชมทางเพจ FMFCT Thailand Supercross and Road Racing Championship มากที่สุดณขณะนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ FMFCT Thailand Supercross 2021 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทย นัดเปิดฤดูกาลณสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรี รุ่น MX 250B หมายเลข 2 ชัยอนันต์ชัยรบ บุญส่งคอนกรีตราชบุรี 8 พงษ์พัฒน์สุนทรวาท TR Team TR Insulation ATILT EEST ชลบุรี 9 พุทธินัทสินทรัพย์ยามาฮ่าชินเนเต้โมตุลปทุมธานี 10ณัฐพลกุลบาง PTT Challenger วัชระปัญจมูลทีม ปราจีนบุรี 12 อธิธรรวดเร็ว จรัญรุ่งเรือง 2015 โมตุน RK เทคนิคซับเพนชั่น ช่างช้างสุรินทร์สุราษฎร์ธานี 13 กิตปกรณ์รุ่งเรือง ยามาฮ่าจอมอเตอร์ครอส DID IRC นายกเอสุราษฎร์ธานี บุญส่งคอนกรีตแหนมใบมะยม ชัยภูมิ 23 วิสุทธรางาม K45 Maxima Rock Shop CTR สมุนไพรพรหมรังสีทีม 25 พรเทพแย้มสีบัว ยามาฮ่ายุทธเมรี่ อิปปอน IRC DID MT Speed สัญญาทีม อยุธยา 35 ณัฐพลปัญญาเครือ สิงห์สองฝั่งคาราบาวแดง เสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิว โรงแรมเชียงโขง โรงน้ำแข็งเกียรติมุกดา วิริยะมุกดาฟาร์ม ลำปาง 77 จิรัตน์วรรณรักษ์ อิปปอนไทยแลนด์ MX ทีมปทุมธานี 111 ธนรัตน์พานิชไทย หนองว่าบุรีรัมย์สระแก้ว และนี่คือรุ่นนักแข่งมืออาชีพที่ทุกท่านต่างรอคอย MX 250A 20 นาทีกับ 2 รอบสนาม เกมการแข่งขันชิงตำแหน่งแชมป์ประจำสนาม นัดเปิดฤดูกาลจะตกเป็นของนักแข่งคนใด ร่วมเป็นกำลังใจและติดตามเชียร์กันได้ที่เพจ Fmsct Thailand Supercross and Road Racing Championship กดไลค์กดแชร์กันได้เลย หมายเลข 3 พัสกรปริยวงศธรจาก K45 Maxima Rock Shop CCR สมุนไพรพรหมรังสีทีม 93 พานุพงษ์สมสวัสดิ์สจโกโรงน้ำตาลสะเรือง ชูโมดิฟายเสียน้องสิงสองฝั่ง DRPC มหาสารคาม เก่งกับเฮงขนส่ง 388 ครับ หมายเลข 5 ตะการทั้งทอง สมุนไพรพรหมรังสี 311 ชัยยันโรมพันธ์ฮันเตอร์มอเตอร์สปอร์ตชัยยัน MX Camp 4 ปียนัทเกิดสิริยามาฮ่าหังโมดิฟายยาน้ำระดมพล ช้างฟาร์มซานี่ DID โมตุน 71 ธนรัตน์เพ็ญจันทร์หนองว่าบุรีรัมย์เซเว่นวันออนไลน์ 17 กฤษดาจำรุนจารีตฮอนด้าเรซซิ่งทีม PTT ลูบิแคน DID IRC S Motor จันทบุรี และยังมีนักบิดขวัญใจมหาชน 77 นีโมจิรัตน์วรรณรักษ์ อิปปอนไทยแลนด์ MX เข้าร่วมชิงชัยในรุ่นนี้ด้วย